รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์และปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลนะคะ ทุกวันเสาร์เที่ยง 20 นาทีทางททบ 5 ค่ะ กับเรื่องราวของคนในสังคมนะคะที่เราจะมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ และประเด็นที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเป็นเรื่องราวของความหวังแล้วก็ชีวิตใหม่ก็ว่าได้นะคะถ้าหากว่าใครอยู่ในสถานการณ์วิกฤต เกี่ยวกับชีวิตเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะทุกคนจะต้องคิดเลยนะคะว่าอะไรที่จะทำให้เรารอดชีวิตได้ กับโครงการนี้ค่ะ หัวใจติดปีกนะคะหลายคนอาจจะได้ยินมาบ้างแล้วนะคะเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตคนนะคะด้วยการนี่แหละค่ะ ส่งอวัยวะนะคะจากผู้ให้ไปสู่ผู้รับภารกิจนี้น่าสนใจทีเดียวนะคะท่านผู้ชมทุกท่านเพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้เราได้ยินข่าวนะคะว่ามีน้องคนหนึ่งอายุ 19 ปีนะคะแล้วเขาก็เป็นผู้ให้ ที่ยิ่งใหญ่นะคะจากการจากไปของเขานะคะไปต่อชีวิตให้ได้กับอีกหลายคนเลยค่ะในโครงการนี้นะฮะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราก็เลยได้เชิญนะในส่วนของทางท่านหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านการปลูกถ่ายอวัยวะ ท่านเป็นหนึ่งในทีมแพทย์นะฮะที่ร่วมปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยนะฮะจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ คุณหมอพัฒน์อ่องจริตของเราค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะโอ้โหหัวใจติดปีกนี่คือชื่อโครงการของเราใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ครับ ใช่ครับครับ
ได้ยินข่าวว่าเมื่อเร็วๆนี้ก็คือเราเพิ่งไปช่วยชีวิตคน โดยมีผู้ให้ก็คือน้องอายุ 19 ปีคนหนึ่งใช่ไหมที่ท่าน
ครับ ครับ
นายกอนุทินเป็นคนไปรับอวัยวะมาอย่างนั้นใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับน้องคนนี้คะคุณหมอ
คือก็เป็นภาวะสมองเสียหายนะครับพวกนี้ก็คือส่วนใหญ่คนไข้ซึ่งเป็นผู้บริจาคอวัยวะบริจาคหัวใจเนี่ยจะพิเศษก็คือว่า หัวใจยังต้องดีคือยังเต้นอยู่แต่ส่วนใหญ่ก็คือสมองตายก็คือสมองเสียหายซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องอุบัติเหตุกับเรื่องเช่นแบบ ทางศีรษะอย่างรุนแรงจนสมองเสียหายแล้วก็หรือไม่ก็เป็นกลุ่มพวกเส้นเลือดแตกในสมองกลุ่มนี้คือทางแพทย์วินิจฉัยแล้วตรวจสมองแล้วนะครับว่าเป็นอยู่ในภาวะสมองตาย ก็สามารถเป็นผู้บริจาคได้โดยที่ร่างกายเนี่ยทางวิทยาการทางการแพทย์สามารถเลี้ยงดูแลให้มีเลือดมีออกซิเจนเข้าไปในร่างกายก็สามารถทำให้หัวใจเต้นต่อไปได้
อ๋อ
ครับอีกสักพักหนึ่งก็เป็นผู้บริจาคได้ครับ
แล้ว ญาติพี่น้องของน้องคนนี้เขาก็
ต้องให้ความยินยอมบริจาคครับฮะ
คุณหมอคะการที่บริจาคอวัยวะเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยสามารถไปต่อชีวิตให้ได้อีกหลายคนไหมคะ
โอ้ในปัจจุบันนี้ไปได้เยอะมากๆครับถ้าเอาอวัยวะหลักๆเนี่ยหัวใจปอดนะครับไต
ค่ะ อ๋อ
สองข้างตับ ปัจจุบันก็ประเทศไทยก็ตับอ่อนนะครับ
อือฮึ
นอกจากนี้ยังมีทั้งแบบทั้งลำไส้ทั้ง
อ๋อลำไส้ก็ได้เหรอคะ
ฮะ ได้ครับดวงตากระดูกผิวหนังเดี๋ยวนี้ได้หมดครับเยอะมากครับ
แล้วอย่างน้องอายุ19ปีคนนี้เขาช่วยชีวิตคนได้กี่คนคะ
น้องนี่ตอน มีปัญหาเรื่องไวรัสตับก็เลยไม่ได้รับตับแต่ว่าจริงๆใช้ไตสองข้างครับ
อ๋อ
ไตสองข้างหัวใจแล้วก็ดวงตาครับนะครับนะ
โอ้โฮเขาก็ไปช่วยชีวิตคนได้เยอะเหมือนกันอะนะแต่ว่าในการขน
ใช่ครับ ใช่ฮะ
อวัยวะการขนส่งอวัยวะตรงนี้อะนะคะ มันเป็นเรื่องของการแข่งกับเวลามากๆใช่ไหมคะหมอเรามีเวลากี่ชั่วโมงกี่นาทีคะในการส่งอวัยวะกันเนี่ยค่ะ
ครับ คืออวัยวะแต่ละอย่างเนี่ยทนการขาดออกซิเจนได้ไม่เท่ากันขาดเลือดไปเลี้ยงได้ไม่เท่ากันบางทีเราก็ถนอมด้วยน้ำยาพิเศษของแต่ละอวัยวะแต่ว่าอันที่ทนได้น้อยที่สุดสั้นที่สุดเนี่ยคือหัวใจก็คือภายใน4 ชั่วโมง
น้อยที่สุดนี่คือกี่นาทีกี่ชั่วโมง 4 ชั่วโมง
ครับเต็มที่เลยคือเกิน4เนี่ยก็ถือว่าเริ่มเครียดถ้าถึง6ชั่วโมงเนี่ยใช้การไม่ได้ต้องทิ้งครับใช้การไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างควรจะจบภายใน4ชั่วโมงครับแต่ถ้าเป็นอวัยวะอื่นเช่นตับอาจจะทนได้12ชั่วโมง
อ๋อ อืม
ไตนี่ 24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นความเร่งด่วนก็จะไม่เท่ากันครับหรือว่า
อ้าว คือที่เราเห็นเป็นข่าวนะท่านผู้ชมที่เคารพก็คือท่านนายกอนุทินขับเครื่องบินส่วนตัวไปรับเลย
ครับ ใช่ครับ ครับ
คำถามถามว่าถ้าไม่มีเครื่องบินส่วนตัวไปรับ แล้วที่ผ่านมาเขาขนส่งกันยังไงคะ
คือถ้าเป็นในใกล้ๆเราก็ใช้รถอันนี้ก็ตรงไปตรงมาใช่ไหมครับ
ค่ะ รถยนต์ไปเลยนะฮะมีรถตำรวจนำ
แต่ว่าถ้าไกลๆอย่างในประเทศไทยเนี่ยผู้บริจาคจำนวนมากอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือซึ่งต้องมาเครื่องบินอยู่แล้วเพราะมายังไงรถยังไงก็เกิน4 ชั่วโมง
ไม่ทัน ค่ะ
ก็เป็นเครื่องบินครับสมัยก่อนเลยก็ยังไม่มีคนมาช่วยบินอย่างที่โครงการหัวใจติดปีกเนี่ยก็ใช้เครื่องบิน พาณิชย์อย่างเงี้ยครับ
อ๋อหมายถึงสายการบินที่เราเดินทางกันปกติเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งก็มีความยากลำบากอย่างที่เราทราบดีคือว่าเวลาก็ แน่นอนคงที่เราต้อง ช้าไม่ได้เลื่อนเขาไม่ได้เพราะสายการบินพาณิชย์ออก
ใช่เพราะว่าผู้โดยสารเต็มลำก็ต้องไปพร้อมกันอย่างนั้นเหรอคะ
แล้วก็ ใช่ครับ นะเราก็ต้องไปทำตัดให้หยุดหัวใจให้ได้ตรงเวลาก่อนนั้นแล้วก็เสร็จแล้วจะต้องไปรอขึ้นเครื่องตามปกติออกมากระบวนการยาวนานกว่ามากแล้วก็ไม่อะไรครับไม่ยืดหยุ่นไม่ flexible เขาไม่รอเราสมมติว่าเกิดมีเหตุ การเลื่อนผ่าตัดช้าเงี้ย
อืมๆเราไปถึงสนามบินไม่ทันเครื่องออกเขาไม่รอ
เราก็พลาดก็ไม่ได้ ใช่ครับ ใช่ครับมันรอไม่ได้เพราะว่ามันคนเยอะนึกออกไหมฮะมันเป็นอย่างนั้นซึ่งจริงๆแล้วทางสายการบินพาณิชย์สมัยก็ทั้งการบินไทยทั้งทุกเจ้าอะครับทั้งทุกนี้ ก็สนับสนุนให้นะครับปัจจุบันก็สนับสนุนให้เป็นไม่คิดค่าใช้จ่าย
อ๋อ
ปัจจุบันบางครั้งก็ยังมีการใช้วิธีนี้อยู่โดยเฉพาะสิ่งที่มีความเร่งด่วนน้อยกว่าเช่นหัวใจตับก็ยังบินด้วยเครื่องบินพาณิชย์อยู่ครับเพราะว่ารอได้
อืม เพื่อช่วยชีวิตคนอะนะก็ต้องช่วยกัน
ใช่ครับแล้วก็เมื่อก่อนก็จะมีส่วนราชการก็ ถ้าบางครั้งก็พยายามมาช่วยบินเช่น กองบินตำรวจนะครับกองทัพอากาศก็มาช่วยบินบ้างอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีความสะดวกมากเพราะว่าจริงๆก็คือมีเรื่องการจำกัด
ค่ะ
ทั้งกำลังคนและหลายๆอย่างครับ
แล้วที่ผ่านมานี่เคยมีแบบโอ้โฮ วิกฤตฉุกเฉินแบบ ไม่ทันหรือเกือบทันบ้างไหมฮะหรือว่าโอ้โหเกือบไม่ทัน
คือ ที่ผ่านมาคือยังไม่เคยทิ้งอวัยวะเพราะไม่ทันแต่มีแบบฉิวเฉียดบ้างใกล้ใกล้จุดที่เราจะโอเคเราต้องเลิกยกเลิกอย่างเงี้ยครับมีใกล้แต่ว่าก็มาจนทันนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับพวกนี้คือยิ่งช้ายิ่งนานหัวใจยิ่งตื้อยิ่งชอกช้ำจากการขาดออกซิเจน ก็จะพักฟื้นนานกว่าจะกลับมาทำงานดีเนี่ยบางคนทำให้ผู้รับเนี่ยผ่าตัดไปแล้วผลการผ่าตัดก็จะไม่ดีเท่าก็จะต้องแบบ
อืม ค่ะ
กว่าจะกลับมาดีอยู่ใน ICU นานใช้เครื่องช่วยนานใช้ยาเยอะความเสี่ยงก็สูงผลลัพธ์ก็ดีไม่ก็จะไม่ดีครับ
ที่ผ่านมาเรามีแบบโอ้โห เป็นวิกฤตหรือว่าแบบ ยากมากๆในการทำงานช่วยชีวิตคนด้วยการขนส่งอวัยวะอย่างนี้บ้างไหมคะ
คือมีหลายครั้งครับที่เช่น
ไม่ใช่ครั้งเดียวนะหลายครั้งด้วยนะ
ใช่ครับมีหลายคือส่วนใหญ่เป็นหลายเรื่องครับเช่นสภาพอากาศ ก็คือจริงๆคุยกันอย่างท่านอนุทินบินให้เนี่ยก็คือบินกันมายาวนานก็คุยกันแต่แรกตกลงกันแต่แล้วว่า
อ๋อ
อันดับที่หนึ่ง
ที่บินมายาวนานนี่ขออนุญาตคุณหมอพัฒน์ครับ
10 กว่าปีแล้วครับ
ก็คือก่อนท่านเป็นนายก
โอ้ตั้งแต่ก่อนที่จะ ไม่มีการเมืองครับตั้งแต่สมัยยังไม่มีพรรคการเมืองช่วงนั้นนะครับ
ห้ามบอกสมัยหนุ่มนะคะ
ใช่ครับ10 กว่าปีครับ
<laughs> อ๋อก็คือท่านบินอย่างนี้มาให้ก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ครับก็คือท่านมีงานอดิเรกเป็นขับเครื่องบินอยู่แล้วแล้วก็จริงๆคือเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆอยู่โรงเรียนเดียวกันตั้งแต่เด็กแล้วก็เห็นกันอยู่โตเติบโตมาเห็นมาในสังคมก็โตมาด้วยกันทีนี้
ค่ะ
ว่าก็มีทีหนึ่งไปบินเครื่องบินสายการบินพาณิชย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็โพสต์ใน Facebook ท่านเห็นเขาก็บอกว่าคอมเมนต์เข้ามาหมอเดี๋ยวผมบินให้แล้วก็โทรเข้ามาถามรายละเอียด ก็สนใจมากเพราะว่าท่านก็ไม่ทราบมาก่อนว่ามันต้องอย่างที่เราคุยกันเนี่ยว่าต้องแข่งกับเวลา
มันต้องแข่งกับเวลา ค่ะ
แล้วท่านผมว่าก็คือคนที่รักชอบอะไรแล้วทำสิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์กับสังคมก็คงรู้สึกดี นะก็รู้สึกว่าเอ้ยอย่างนี้ดีก็บินให้มาเรื่อยๆแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือ
บินฟรี
บินฟรีหมด บินฟรีให้หมดไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ใช้เครื่องบินส่วนตัวบินให้แล้วท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้คือพยายามบินให้ทุกครั้ง
นะเป็นจิตอาสา
ถ้าสามารถทำได้นะครับก็จะบินให้ก็บินยาวนานมาทั้งหมดนี้ก็ทั้งหมดรวมล่าสุดนี่คือ54 ครั้งแล้วครับ
54 ครั้งแล้วโอ้อนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
ถามคุณหมอพัฒน์เลยนะบางคนบอกว่าเอ๊ะมันคุ้มค่าเหรอคะการบินเนี่ยเราเข้าใจว่ามันใช้งบประมาณมากนะ
ใช่ครับ
ในการบินรับส่งอวัยวะเนี่ย มันคุ้มค่าไหมคะคุณหมอ
คือจริงๆคุ้มค่ามันคุ้มแน่นอนนะครับไม่ต้องเพราะว่าจริงๆเป็นมาตรฐานอยู่แล้วใช่ครับเพราะว่าอย่างในต่างประเทศเนี่ย
ชีวิตคน
ไม่มีใครบินสายการบินพาณิชย์ ทุกคนใช้เครื่องบินส่วนตัวทั้งสิ้นเพราะว่าเขาต้องเร่งด่วนมาก แล้วก็เพราะว่าเวลาที่ต่างกันเนี่ยเช่นถ้าเกิดว่าเราสามารถ เอาเลือดไปเลี้ยงหัวใจได้ก่อน4ชั่วโมงกับเกิน4ชั่วโมงเนี่ยผลลัพธ์ต่างกันมากนะครับ สมัยก่อนที่จะมีโครงการหัวใจติดปีกเนี่ยเราบางครั้ง5ชั่วโมง5ชั่วโมงกว่า หัวใจก็จะตื้อมากนะครับก็จะต้องอยู่ ICU นานผ่าตัดนานกว่าหัวใจจะกลับมาเต้นดีกว่าจะช่วยเอาเครื่องช่วยหายใจออกช่วยหัวใจออกได้เนี่ยใช้เวลานานพอมาบินด้วยวิธีนี้เนี่ยก็ผลลัพธ์ดีคนไข้ก็ ถอดออกผ่าตัดเสร็จเร็วหัวใจเต้นเร็วถอดท่อช่วยหายใจเร็วนะครับผ่าเสร็จวันนี้พรุ่งนี้เช้านั่งกินข้าวแล้วประมาณนี้ครับยิ่งคิดเทียบว่าถ้าไม่ได้ผ่าตัดแล้วจะเป็นยังไงเพราะคนไข้กลุ่มนี้คือกลุ่มที่หัวใจวายแบบ ขั้นสุดแล้วไม่มีวิธีรักษาวิธีอื่นเลยต้องมาใช้วิธีนี้คนไข้กลุ่มนี้ถ้าไม่ได้หัวใจมาเปลี่ยนเนี่ยเสียชีวิตเกือบทั้งหมดใน1ปี ครับอัตราการเสียชีวิตในปีสมมติรอไป1ปีไม่ได้หัวใจเนี่ยโอกาสเสียชีวิต 70-80% เลย นี่เราเอาคนกลุ่มนี้แปลงจากที่เสียชีวิตค่อนข้างแน่ มารอดชีวิตและมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยมันเป็นอะไรซึ่งเห็นแล้วอิ่มเอมใจครับ
ท่านผู้ชมคือคงจะบอกว่าการใช้เครื่องบินขนส่ง อวัยวะเนี่ยคุ้มค่าหรือไม่คำถามนี้คงใช้ไม่ได้เพราะว่า
ครับ
ชีวิตคนเรามันคิดเป็นตัวเงินอย่างนี้ไม่ได้นะและที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่ชีวิตของคนที่ป่วยเท่านั้นนะเราต้องคิดว่าทุกคนมีญาติพี่น้องมีคนที่รักนะฮะคนในบ้านเจ็บป่วยหนึ่งคนนี่คือป่วยทั้งบ้านนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดคนในบ้านคนหนึ่งเป็นอะไรไปนั่นก็คือความรู้สึกของคนทั้งครอบครัวเหมือนกันนะคะภารกิจหัวใจติดปีกตรงนี้นะคะท่านผู้ชมส่งผลกระทบนะคะในระบบสาธารณสุขไทยเราอย่างไรช่วงหน้าค่ะมาติดตามกับคุณหมอพัฒน์ต่อในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ